กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิมพ์พาเพลินพาพี่พาน้องมากินพี่น้องเอ้ยไปคลองถมเมื่อนี้พี่น้อง ได้นกน้อยมาพี่น้อง นกน้อยไก่น้อยพี่น้องเอ้ยเป็นพวงเป็นพวงพี่น้องพาพี่พาน้องมากินน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว เติมด้วยน้ำผึ้งกันพี่น้องเอ้ย กินซุปแบบนี้ต้องเติมด้วยน้ำผึ้งเด้อพี่น้องพักกินกับบ่มีเด้อมีเด้อพี่น้องเด้อ ว่าพี่น้องเติมจังหน่อยก่อนกินน้ำผึ้งก่อนพี่ลูกเอ้ย น้ำผึ้งมะนาวก่อนพี่น้องพอมีเหือมีแห้งเนี่ยพี่น้องอากาศร้อนๆมื้อนี้พี่น้อง มา มีแห้งอีหลีพี่น้อง มาหลังจากนั้นเขามากินกันพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินดิบเออบ่แม่นขอโทษขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินตกเป็นนกแม่เด้อพี่น้องเป็นนกเป็นอัน ไข่ไก่ที่มันเป็นไข่โตแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายหลายผู้ใดเพิ่นคนที่เพิ่นบ่กินแม่มา อืม สาวเพิ่นมาเพิ่นกินอยู่แล้วพี่น้องเพราะว่า แถวบ้านเฮาน่ะเมืองลาวนะพี่น้อง ไข่เป็ดมันก็เป็นโตแม่นเนาะพี่น้องเนาะ เมนูพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปคลองถมไปพ่อพอดีแล้วมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะว่าซั่นดอก พอดี กำลังหาแนวกินพอดีพี่น้องเอ้ย แซ่บดีพี่น้องนะ ยำเลย หมดโตเลยพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย สามพวงห้าสิบบาทพี่น้อง นก กะฮ้อนเนาะพี่น้องนะ ขอโทษขออภัยเพิ่นเพิ่นบ่กินเนาะ อืมแซ่บพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องเออมากินน้ำกันพี่น้อง มากินน้ำกันจวดๆน้ำกันพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง อืมแต่แซ่บคักพี่น้องนะจิ้ม อืม ยำขำไม่ยำมืดพี่น้องเอ้ยบ่มีอย่างมาสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไข่ห้างห้างเป็นโตอะเถอะเป็นเนาะเมืองลาวคือไข่ลูกก็พี่น้องเนาะ อันนี้ไข่เข้าพี่น้อง สามไม้ห้าสิบบาท อืมผักพี่น้อง ผักกินกับบนเน้นเลยมัน อืมแซ่บเป็นพี่น้องเอ้ย เป็นตัวให้น้องคุยรวยพี่น้อง แต่กระแซบพี่น้อง เอาขาตุ้ยมันออกกันไว้กินน้ำหลัง เพราะว่าแขวเจ้าของบ่ค่อยดีไหมพี่น้อง <laughs> ก็เลยเอามองมีดูกออกกัน อืม ครับครับ อืม น้ำจิ้มจากร้านเพิ่นให้เลยพี่น้องแซ่บๆน้ำจิ้มเพิ่นเฮ็ดมา เขาก็มาเติม เติมพริกป่นเอา อืม แซ่บมากพี่น้อง อันนี้เป็นตัวเลยพี่น้อง อืมแซ่บค่ะพี่น้องมากินต้องกันพี่น้อง จวดจวดกับแกมสันเดือพี่น้องเอ้ย ไปคล้องผมไม่ไปพอพอดีพี่น้อง เบิ่งน้ำกันพี่น้อง อืม คิดฮอตไข่ลูกอยู่บ้าน ไข่เวียดนาม นานได้กลับเลยไปคล้องถมมื้อนี่ ผัวข่อยบ่กินได้พี่น้องเป็นตัวไว้นี่ฮะ ผู้ชายบ้านนี้เขาจะไม่กิน ซาเฮาไปยกนะพี่น้องนะ ไทยบ้านเฮานี่ยังกินหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อึ่งอ่างมันน่ะนะพี่น้อง เขตตะปากขาเงาเงามา ใครเนี่ยพี่น้อง กินไปแน่ พี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำกันจวดๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย นี่แหละของหมักของสาวพิมพ์พาเพิ่นนะพี่น้อง อืม หมักหลายแซ่บหลายพี่น้อง อืม จับคักพี่น้องเข้ากับอ้อมลอมกับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอามามิกินแล้วอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ยผู้ใดอารมณ์บ่ดีพิษกันกับผัวมากินเลิศน้ำอันนี้พี่น้องน้ำอารมณ์ดี อืม จากตีกันแล้วกินอันนี้ก็เศร้าตีกันนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปหา ไม่ได้ไปยาม คู่ขากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปยามเพิ่นลายมือแล้วพี่น้องยากช่วงนี้ ขับมาแล้วเป็นสียากยากแล้วใดนี่แหละ อืม ทำไมกินไข่เขาสูตรตายพี่น้อง สูตรตายอื่น ยี่สิบฟองสามสิบฟองกินได้มัดขันไม่ไข่ไก่ อืม รับคักเหงื่อออก อร่อยมากเลย อืมคักคักพี่น้อง กินแซ่บกินนัวกินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า เปลือกมันยังอยู่เนาะ อยากได้แบบว่า น้ำผักแกะออก ขัดโต๊ะมันอายเราก็เลยว่าเขาเจ้าอันนั้นแล้วเขาแก้มันแล้ว มาซาเพิ่มมือไงเพื่อนล่ะ อืม แต่เป็นงัวพี่น้อง คักมาก กินนกกระจอกเทปก่อน ข้าวว่านกกระจิบมาสั่งเขาว่า ประกอบดีด้วยพี่น้อง ผมจิ้มน้องแจ่ว อืม อืมพี่น้อง แซ่บคักเลยพี่น้อง มักกิน อืม เขาคุณทอดบ้านเลยพี่น้องกินเลยค่ะ น้องสาวโทรมาปะ อันได้เราได้ป่ามาได้ป่าย้อนแล้ววะเก็บใส่ตู้ไว้ให้แล้ว อืม โทรไปสั่งน้องสาวยังไม่ได้กินปลาเนื้ออ่อน ยานมาจุ่มเพิ่นสิไปน้ำยานเพิ่นบ่ได้ชิมปลาเนื้ออ่อนน้ำโขงก็เลยให้น้องสาวทอดไว้เพียงเออ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย กินอื่นน้ำเกลือข้าวไปน้ำพี่น้อง นะพี่น้อง เขาทำเวลาเดี๋ยวพี่น้องลาพี่และน้องไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขอขอบคุณขอบขอบใจหลายๆทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามสาวพิมพาเพลินเด้อพี่น้องสาวลาวคนไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวพิมพาเพลินในเด้อจ้า สาวลาวคนไกลบ้านคนท่าแขกแข่งคำม่วนจ้ะพี่น้องจ้ามามาพี่น้องเจอกันในพี่น้องคลิปหน้าเด้อ ติดตามสาวพิมพาเพลินไว้เด้อพี่น้อง